สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนคลิปอุ้ยอุ้ยอุ้ยกล้องตก อืมเออเออนี่เออ กรอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็จะมา เอิ่ม เล่นสามอันดับสกุชชี่ที่ชอบบีบกันนะคะ ก็มาดูอันดับที่สามกันก่อนเลย อันดับที่สามนะคะ นี่นะคะเป็น shortcake นะคะ บีบมันมากเลยชิ้นนี้นะคะ <coughs> อันนี้นะคะ เราใช้ที่ตั้งกล้องอันเดิมนะคะ แต่ว่า เรามีเทคนิคใหม่ไงนะคะ อันดับที่สองที่ชอบบีบนะคะ ก็จะเป็นชิ้นนี้นะคะ ก็ <coughs> อันดับที่หนึ่งนะคะ ก็เป็นคิตตี้เอ่มเห็ดนะคะ เป็นเห็ดไซส์เล็กนะคะ นี่นะคะแพ็กเกจน่ารักมาก ก็คลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ขอท้าต่อเป็นนาทาลีภูรินสกุลโสพิจิตรนะคะ ก็คลิปนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ กล้องจะล้ม แต่ว่าถ้าเราไม่เตะมันก็ไม่ล้มหรอก ก็บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะ ติดตามกันด้วยนะคะ